มองบนกันเป็นแถวค่ะ ย้อนคำอึ้งเรเชลเซเกอร์โวลั่น ตัวเองเหมาะสมบทสโนไวท์แต่เบื้องหลังที่แท้เด็กฝากค่ะ ยังคงถูกวิจารณ์และคะแนนต่ำเตี้ยไม่หยุดนะคะสำหรับ Snow White ค่ะ ที่ตอนนี้เนี่ยคะแนนหลุดสองดาวไปเรียบร้อยแล้ว กลายเป็นหนึ่งในหนังที่ได้คะแนนต่ำสุดใน imdb ซึ่งล่าสุดนะคะก็อยู่ที่ หนึ่งจุดหก ถือเป็นหนังคะแนนต่ำสุดยิ่งกว่าดราก้อนบอลในประวัติศาสตร์อีกค่ะ และต้องบอกว่านี่คงเป็นยุคสมัยใหม่แห่งเจ้าหญิงดิสนีย์นะคะ จากการสร้างภาพยนตร์ที่ดัดแปลงมาจากแอนิเมชันมาเป็น live action เพราะทุกเรื่องที่ผ่านมาก็ประสบความสำเร็จ และก็ได้สร้างภาพจำใหม่ๆให้กับเหล่าบรรดาเจ้าหญิงดิสนีย์ที่อยู่ในความทรงจำของคนทั่วโลก ตอนนี้เนี่ยก็เป็นคิวของเจ้าหญิงองค์แรกผู้แสนเลอโฉม Snow White ซึ่งได้ตัวนักแสดงที่มารับบทนี้ค่ะ ก็คือเรเชลเซเกอร์ นักแสดงหญิงจากภาพยนตร์เรื่อง West Side Story แม้จะดูน่าตื่นเต้นนะคะ แต่ก็ไม่วายมีกระแสต่อต้านค่ะ เพราะว่าเรเชลเซเกอร์เนี่ยอาจจะมีรูปลักษณ์ไม่ตรงจากฉบับแอนิเมชันมากนัก และหากย้อนไปบทสัมภาษณ์เมื่อ สาม ปีก่อนนะคะ ตอนที่เธอเนี่ยได้รับความไว้วางใจให้แสดงบทนี้ เธอเคยได้ให้สัมภาษณ์แบบมั่นๆเลยว่าเธอเนี่ยเหมาะกับบทนี้แล้วค่ะ โดยเรเชลเซเกอร์นะคะก็ออกมาให้สัมภาษณ์แสดงความเห็นในเรื่องดังกล่าวผ่านนิตยสารวาไรตี้ว่าไม่เคยมีสักครั้งเลยค่ะ ที่ฉันจะจินตนาการว่ามันเป็นไปได้สำหรับฉัน คุณคงไม่ได้เห็นสโนไวท์มีเชื้อสายละตินกันง่ายๆอยู่แล้ว แม้ว่าตัวสโนไวท์เองจะเป็นเรื่องสำคัญมากในประเทศที่พูดภาษาสเปนก็ตามเลนซ่านิเวียคือไอคอนคนสำคัญ ไม่ว่าคุณจะพูดถึงการ์ตูนดิสนีย์หรือเรื่องราวจากเทพนิยายกริม เรื่องทั้งหมดมันไปอยู่ด้วยกันแล้ว แต่คุณคงไม่มีทางเคยเห็นคนแบบฉันมาแสดงในบทบาทแบบนี้ ในตอนที่มันประกาศออกมา มันเป็นเรื่องใหญ่มากใน Twitter อยู่หลายวันเลยค่ะ เพราะทุกคนโกรธมากจริงๆ เธอเล่าต่อไปว่าเราจำเป็นต้องรักพวกเขาให้ถูกทางค่ะ เพราะท้ายที่สุดแล้วฉันมีงานที่ต้องทำ และฉันตื่นเต้นจริงๆที่ได้ทำมัน ฉันจะได้เป็นเจ้าหญิงละติน นอกจากนี้ค่ะเพจโกดังหนังได้เผยบทสัมภาษณ์ของเรเชลเซเกอร์เอาไว้ด้วยว่า สาเหตุที่เธอได้รับบทสโนไวท์นั่นก็เพราะว่าสตีเวนสปิลเบิร์กแนะนำให้เธอรับบทนี้ เอ๊ะหรือจะเรียกง่ายๆว่าเป็นเด็กฝากหรือเปล่าคะ โดยมีรายละเอียดว่ารู้หรือไม่เรเชลเซเกอร์ได้รับบทสโนไวท์เพราะสตีเวนสปิลเบิร์กแนะนำ เนื่องจากเธอมีทักษะการแสดงและร้องเพลงที่ดี สิ่งที่ทำให้ดิสนีย์เลือกเรเชลเซเกอร์มารับบทสโนไวท์ในเวอร์ชัน live action เป็นเพราะพวกเขาเกิดความประทับใจสาวน้อยคนนี้มาจากเรื่อง West Side Story เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผลงานการกำกับของสตีเวนสปิลเบิร์ก เธอสามารถร้องเพลงได้เพราะและโชว์ทักษะการแสดงที่ดีมากๆ ท้ายที่สุดพ่อมดแห่งฮอลลีวูดจึงออกโรงสนับสนุนให้ดิสนีย์เลือกสาวน้อยวัย ยี่สิบสาม ปีให้คว้าโอกาสนี้เอาไว้ ฉันได้รับคำแนะนำเชิงบวกจากสตีเวนสปิลเบิร์กที่บอกกับมาร์คเว็บ และฉันยังได้รับข้อความจากสปิลเบิร์กที่บอกเป็นนัยๆว่า ฉันได้บทสโนไวท์ก่อนที่ฉันจะรู้ ฉันอวยพรวันพ่อให้สปีลเบิร์กเหมือนกับที่ใครๆก็ทำกัน และเขาก็ส่งอีโมจิแอปเปิลมาให้ฉันตอบกลับ เรียกว่ากลายเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่บรรดานักแสดงผู้ก้าวเข้ามารับบทในภาพยนตร์เรื่องดังต้องรับมือนะคะ กับกระแสคำวิจารณ์ของแฟนๆ ซึ่งนี่ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับบทบาทเจ้าหญิงดิสนีย์ที่แสดงด้วยนักแสดงที่รูปลักษณ์ไม่ตรงจากฉบับแอนิเมชันที่แฟนๆคุ้นเคย เรื่องนี้เนี่ยเคยเกิดขึ้นมาแล้วสำหรับฮัลลี่เบลลี่ค่ะ ที่ได้มารับบทเป็นแอเรียลในภาพยนตร์ live action ของ The Little Mermaid เราก็คงต้องมาติดตามรอดูว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยผลคะแนนจะมากขึ้นหรือว่าต่ำลงอีกหรือไม่ และจะเป็นหนังที่รายได้ต่ำสุดของดิสนีย์หรือเปล่านะคะ เรียกว่าตอนนี้เนี่ยกระแสโจมตีหนักมากจริงๆนะคะไหนจะเรื่องของเรเชลเซเกอร์ค่ะที่เขาเนี่ยวิจารณ์การเมืองแบบรุนแรงนะคะ ไหนจะบอกว่าโอ้โหสโนไวท์เนี่ยที่หนึ่งนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคะแนนมันก็ต่ำมันก็ตรงข้ามกับสิ่งที่เขาเนี่ยเคยโพสต์เอาไว้แล้วค่ะคุณผู้ชม